สวยกว่ามีที่บ้านอีก
จึ้งคืน จุ่มกันอยู่เนาะ งามค่ะเออ กำลังเป็นหอมเลย
บายบาย
บาดเวอร์เลยจ้ะ คืนเลยพี่น้อง ก็ออกแง่กันผุดบ่ จ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอกันหนึ่งมือค่ะมื้อนี้เฮากะพาพี่พาน้องขึ้นดอยสูงคือเก่าเนาะค่ะ
ครับผม
มื้อนี้เฮากะไปไม้ เฮ็ดกอแดงเนาะ
แมนครับผม
จ้ะดอยเฮ็ดกอแดงค่ะพี่น้อง
ขึ้นหาเห็ดกระแดงจักมือก่อนหาเห็ดตะไคร้มาหลายมือละ
มาหลุดมาโชว์นำกันเนาะค่ะว่าเฮาสิมานบ่เนาะมื้อนี้ จ้ะไปเป็นกำลังใจให้กันค่ะ
ตะไคร้
พูดหน่อย
กำลังงามๆเลย เช้านี้ฝนตกบักอย่างแห้ง
จุ่มหน่อยกันหลายเนาะ ถือหนามนะก็ ใหญ่ไวค่ะ ไปไป อืม โตเฮ็ดผึ่งนุ่ม
นกยูง
ปาดงาม นกยูงเนาะค่ะ
กำลังงามเด้อครับ
เห็ดตะไคร้ โอ้มันดินแดงเนาะ ทางข้าง
ทางเลย อู้ย เห็ดออกน้ำดินลูกลังเนาะ นี่นำทางเลย
ทางน้ำทาง
ผู้เพิ่นยางไปก่อนบ่เห็นบ่ ใส่บ่เห็นเนาะ เพิ่นยางก่อนเนี่ยบ่เห็นแท้ๆคันซั่นเอาแล้ว หาตำแหน่งกัน
อยู่หน่อย จุ่มหนึ่ง ตะไคร้เนาะค่ะ
กอแดงหลวงกำลังบาน
เด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้เข้ามา ดอยกอแดงเนาะ โอ้แดงดีค่ะ ดอก
ยุง
กำลังงามเลยค่ะ ไป อืม
ก็เลยกำลังตุ่ม
กำลังดูหน่อย ด้านนี้ดอกบานบ่เห็นเนาะ แดงจึ้งคืงเลยพี่น้อง นี่ดอกนี้ บ้านแล้วเนาะค่ะ คนกำลังบานเนาะ บ้านยังงามอยู่ค่ะ ปาด ปาด บานเวอร์เลยเนาะ ด้านเห็นจนแตกนี่ ดอกกำลังงามเลยค่ะ โอ้ยค่ะ ถึงลุกหน่อย
เบิ่งตัวนี้มันใหญ่แห้งพี่น้องเบิ่ง จักสิได้บ่ได้แต่ใหญ่อีหลี
มันก็จานอีก
ใหญ่คักใหญ่
เหมือนไปเฉือเป็นแนวไปเนาะ
บ่ได้แล้วเออ ไปเชื่อแล้ว
เกิดหลายๆเด้อพี่น่ะ พี่น้อง
เพอร์เฟกต์เนาะ สวยกว่ามีที่บ้านอีกแล้วนี่
งามค่ะ บ้านผู้เวอร์เลยจ้ะ
โอ้ จูงกำลังงาม จริงๆ
ไปจุ่มนึง
โอ้
โอ้ด่านเพิ่นเนาะ
สวยเนาะ
ว้าว
ดอกนี้
นี่บ่ได้เนาะค่ะ
แก่
ได้ที่ใดได้นี่ สอง
ที่ดี
จุ่มนะ
นี่ สองดอก อีกจุ่มหนึ่ง ใส่แบบไหน
สองได้ไหม อุ้ยสอง
ผู้สอง นี่ยัง นี่ บานเฟอร์เลย ที่สุดเลย สอง
ด้านใดเพิ่นบ่ทันเขาเนาะ ก็สิลงเหลือค่ะ
สองดอก ต้นเดือง
อุ้ย
ทองคำ
ทองคำกำลังออกบ่เนาะ ดอกน้อยๆ
บานกำลังงาม ได้น้ำเนาะเหลืองมงๆเลย
เหลื่อมเหลื่อม ติดเปียกดีเนาะ
มันเตะ
ขาอ้วนๆ
เออ
เอาได้บ่
บ่ได้ เห็ดบาน แต่บานนมเนาะ
บานงามแม่เขาเบิดแล้ว
บานแก่ เขาเนี่ย
เขาเบิดแล้ว
เขาบักไล่เลย
ไปบ่ บ่เขา
เห็ดบักลายดอกแต่ซองดอก
เสียสี่ดอก
เปิดเลยครับ อืม
แดงจึงครึ่งเนาะ แดงงามค่ะ
กำลังงาม
ได้น้ำดอกคนงามค่ะ ว้าว
สามดอก
สามดอกเดียวเดี๋ยว ถ่ายรูปก่อน ว้าว
บายบาย
แดงจึงคืน
สับกำลังงามเนาะทางนี้เนาะ ขึ้นมา
ขึ้นอยู่ไต่ใบใหม่เนี่ย บ่เคยเห็นนอกจากเพนสิดันขึ้นเนาะ ดอกนี้แม่
ดอกบาน กำลังบานได้นะ อืม สองจูม
อุ้ยจุ๋ย กำลังเป็นห่วงเลย ป้าทั้งล่าง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย หินยางยากยาก บ่ม่วนคือยางอยู่โลตัสเด้อพี่น้อง
นั่งลูกตัดตากแอร์วะ
เย็นสบาย เป็นตาแล้ว
โอ้ยังเต็มกำมือ
เนาะ เฮ็ดแล้วเนาะสิหยัง
ปาด
ตัดขาออก
มันยังเฉิดได้เฮ็ดมาเต็มกำมือพี่น้อง กอแดง
จะดอกกำลังงาม
หมูหนึ่งเลยนะ
ไม่เห็นบ่คนละบอเก็บบอลละดอกสองดอก
เต็มตาจ่อย เออนะ บานงามๆเลยเนาะ เพิ่งไข่เนาะ เมียนบ่โอ้มันขึ้นล่าเลยค่ะเอาบ่ได้เนาะ กอแดงเด้อจ้ะ บานงามๆเลยเนาะ
กองกันนี่ล่ะพี่น้องเบิ่ง กอแดงไหม
<laughs> จุ่มกันอยู่เนาะ งามค่ะ
สี่ห้าดอก จุ่มกันอยู่
แต่ดอกเพิ่นบ่ใหญ่เนาะ
ไม่เห็นดอกบ่ใหญ่
เพิ่นออกแหย่กันพุ่นบ่ จ้ะ เพิ่นนุ่มๆค่ะพี่น้องดอกเดียวเนาะ งามๆเลย อ่าเพิ่นแตกเบิดเนาะ
เด็กๆดอกหนึ่ง แดง
แดงแดงจึ้งถึง อื้อหือค่ะ เต็มตาแล้ว ยังออกมาก็มาโผดสองจูมเนาะ ข้างทางค่ะพี่น้อง
ไอ้เป็นไง จูบักงามเลย แดงโร่เลย ตะไคร้
ผึ่งนกยูงด้วยจ้ะพี่น้อง
ตอนนี้ก็ย่างออกด้วยครับผมนี่หน่วย หน่วยกอด้วยพี่น้องนี่ครับ ลักษณะของหน่วยกอเนาะหมูป่ามันชอบมากิน นี่ครับ แต่ผมว่า หน่วยเกาลัดก็สิลักษณะแบบนี้ล่ะ ข้างในนี่ไปขวดพี่น้องเม็ดเปิ้นไปขว ขวกิน นี่ครับ คือกันกับเกาลัดเลย แต่เพิ่นหน่อยกว่า นี่ เม็ดเป็นน้ำหนามหมูป่าชอบมากินด้วยครับ น้ำปักเก็บนี่ เขาเรียกว่าหน่วยกอด้วยครับ หน่วยกอที่เฮ็ดกอแดงมันออกแหละ มันยางออกไปเรื่อยๆ เห็ดเต็มตะกร้ามันอีกส่วนมากก็ได้เห็ดกอแดงด้วยครับมัน ที่มาข้าวกวนลงไปเก็บเห็ดปวกอยู่นี่ เห็ดปวกขาว
ผลงานของเฮามื้อนี้ค่ะพี่น้อง งามๆเลยเนาะค่ะเห็ดกอแดง เห็ดตะไคร้เนาะแล้วก็เห็ดเผิงนกยูงค่ะมื้อนี้เฮาก็ได้เห็ดรวมส่วนส่วนหลายก็เป็นเห็ดกอแดงเลยเนาะมื้อนี้
แม่นครับกอแดง
จ้ะ มื้อนี้เฮาไปหมายเห็ดกอแดงเนาะค่ะ ไป
ไปเดี๋ยวเขาก็กลับบ้านนะครับผม ขอบคุณพี่น้องที่รับชมด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ